เรารู้จังหวะก็เรียบร้อยนะครับ
อันนี้คือสนององค์วังทั้งหมด แล้วก็จะมีท่ารำสองท่า แล้วก็คือ
ยินดีต้อนรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมกับคณะครับ
จ้า ก้อนดี นี่ครับมท.1ครับ สองรัฐมนตรีเล็กธนากรวังมงคลชนะครับ
สวัสดีครับเขาพูดผิดไปนิดนึงผมเป็นนายกคนปัจจุบันอยู่นะ ยังเป็นอยู่นะเข้าใจไหม แล้วนี่ที่มาเนี่ยมาเพราะว่าคิดถึง แล้วก็คิดถึง7 ปีที่ผ่านมามาไป6 ครั้งวันนี้เป็นครั้งที่7นะจ๊ะ แล้วก็ไม่ใช่มาทีคิดถึงทีมันคิดถึงตลอดอยู่แล้วเพราะว่าเราต้องดูแลคนทั้งประเทศไงใช่ไหม แล้วก็ไม่เคยลืมจะไม่ลืมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะจ๊ะเนาะ วันนี้มาตรวจราชการจริงๆคือตรวจราชการนะก็คือมาดูเรื่องการบริการน้ำดูเรื่องของโรงพยาบาลใช่ไหม ดูความก้าวหน้าในมิติต่างๆที่ท่านผู้ว่าการจังหวัดได้ชี้แจงเพิ่มเติมมาสิ่งนี้เป็นสิ่งที่นายกทำมาโดยตลอดนะครับผมขอใช้คำว่านายกแล้วกันเพราะว่ายังเป็นอยู่นะ แล้วก็ยังเป็นอีกนานด้วย ไม่ใช่เดี๋ยวเขายุบสภาแล้วก็ยังรักษาการอยู่ก็ยังเป็นนายกอยู่นั่นแหละจนกว่าจะเลือกตั้งเสร็จนะเนาะ พอเลือกตั้งเสร็จแล้วก็แล้วแต่เถอะนะ เมื่อกี้ก็ดีใจที่ เห็นคนชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยเป็นคนที่มีธรรมะด้วยเนาะเป็นคนดีเป็นคนธรรมะและมีคนที่ มีน้ำใจ นะ แล้วก็เรียกว่าอะไรอ่ะ รักใครก็รักจริงใช่ไหม รักจริงไม่ทิ้ง ไม่ขว้างใช่ไหมเนาะ มันถึงนายกก็ต้องบอกคำว่ามาวันนี้รักจังฮูด้วยรักจังฮู นะ แล้วเมื่อกี้ทานข้าว อาหารใต้ไปเมื่อกี้ใช่ไหมทานไป2 จานไม่เคยกินข้าว2 จานเลยหลายเป็นปีละ นะ อาหารแกงเหลืองอะไรต่างๆเมื่อกี้อร่อยจังฮู้ ใช่ไหม ถูกไหม คั่วกลิ้งกินแทบกลิ้งเลย <laughs> คืออร่อยอ่ะ ทานที่กรุงเทพมันก็ไม่เหมือนนะเนาะแล้วหลายอย่างต้องทานที่ร้านเนี่ยแต่เขาทำมันสดๆเนี่ยมันอร่อยแล้วก็หอมหวาน แล้วก็เมื่อเช้าก็ไปดูไปทำคั่วกลิ้งกระทะเบลอใช่ไหมที่เขาเลี้ยงประชาชน ในนามของวันนี้รัฐบาลมาเนาะรัฐบาลมาหลายคนเห็นไหมก็มีรัฐมนตรีมาอะไรมาอันนี้ก็ต้องมาระวังหน่อยในช่วงนี้นะจ๊ะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหา แล้วก็ขอโทษด้วยจริงๆที่มาให้รอเป็นชั่วโมงชั่วโมง ไอ้ชั่วโมงชั่วโมงที่หายไปนายกก็ไม่ได้หยุดเหมือนกันนะ ก็ไปเขาโน้นคนนี้ต่างๆก็ทักตลอดทางอะนะก็ขอบคุณในน้ำใจไมตรีของชาวใต้ทุกคนนะจ๊ะแล้วก็ อย่างที่บอกเมื่อกี้เป็นคนรักจริง นะเป็นคนรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วก็เป็นคนที่ มีธรรมะใช่ไหม ก็เมื่อกี้มีพระมี พรานบูรณ์ใช่ไหม แต่นี่มีอีกหลายที่เดี๋ยวก็จะไปกราบตอนหลังอีกที่หนึ่งก็แสดงให้เห็นถึงว่าคนใต้เนี่ยเป็นคนที่ แน่นอน ถ้ามีความรักความศรัทธาอย่างนี้เราก็ต้องมีความรักความศรัทธากับประเทศชาติของเราด้วยใช่ไหมเรามีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักยิ่งของพวกเราทุกคนผมก็เชื่อมั่นว่าชาวนครศรีธรรมราชหรือคนใต้ไม่ทิ้ง3คำนี้ของผมแล้วผมก็มีคำที่4ของผมก็คือคำว่า ประชาชน นะผมอยู่มาหลายปีผมรู้มันมีอะไรบ้างและผมรู้ว่าผมทำอะไรได้บ้างอะไรที่ยังทำไม่ได้ทำไม่เสร็จอะไรที่ต้องทำใหม่เพิ่มเติมนั่นแหละคือสิ่งที่ผมพูดไว้ นะว่ายังไงจะอยู่ไม่อยู่เราก็ต้องช่วยกันทำแล้วทำใหม่ทำต่อก็ว่าไป ส่วนใครจะทำก็แล้วแต่พวกท่านเป็นผู้เลือกกันเข้ามากันแล้วกันวันนี้มาทางนายกเดี๋ยวจะเป็นเรื่องไปราวอีกนะจ๊ะขอให้เข้าใจด้วยว่ามันไม่ใช่ง่ายนักนะในการที่จะทำให้บ้านเมือง เขาเรียกอะไรล่ะ สงบเรียบร้อยอย่างเช่นวันนี้เพราะว่ามันเราเจอปัญหาหลายปัญหาด้วยกันทั้งโควิดใช่ไหม ก็ดีขึ้นมาพอสมควรก็ยังไม่ 100% บางพื้นที่ก็ยังไม่ค่อยดีนักในเรื่องของเศรษฐกิจ รายได้ ใน วงจรในท้องถิ่นในพื้นฐานรากอ่ะเมื่อกี้ผมคุยกับท่านน้ำตรีในรถมาบอกแม่เราก็เห็นใจนะเห็นร้านตลาดเตลิดเยอะแยะไปหมดแต่มันแห้งๆแรงๆไงพี่คนมันขาดกำลังซื้อไงใช่ป่ะ มันขาดกำลังซื้ออันนี้รัฐบาลก็พยายามดูแลในช่องทางของอะไรบัตรอะไรก็ดูอยู่แล้ว ค่อยว่าอีกทีนะพวกนี้นะผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่รัฐบาลต่อไปก็ทำให้ดีก็แล้วกันนะจ๊ะ แต่ขอขอบคุณทุกคนที่อุตส่าห์มาต้อนรับใช่ไหมนี่ทราบมาก็ตั้งแต่เมื่อไหร่เช้าบ่าย9 โมงเลยละโถ โอ้โห เหรอทานข้าวยังอ่ะ ไม่ทานแล้วเหรอ มารอตั้งแต่ยังสาวๆอยู่ใช่ไหมเนี่ย <laughs> ก็ยังสวยอยู่นะเนี่ยใช่ไหมมีเขาสวยอยู่นะคนเราเนี่ยมันอยู่ที่จิตใจ งามคนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้าคนจะสวยสวยจัญญาใช่ตาหวาน คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นานคนจะรวยรวยสุนทานใช่บ้านโตจำได้ไหม นะก็ลุงก็เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสืออะไรต่างๆในวรรณคดีไทยอะไรต่างๆก็โอเคศึกษาไว้เถอะครับเราได้เรียนรู้ว่าบ้านเมืองของเราเป็นยังไงเป็นมายังไงแล้ววันนี้มาถึงวันนี้ได้ยังไงถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ 100% ที่เราต้องการแต่ทุกอย่างมันต้องค่อยค่อยแก้ค่อยๆแก้ถ้าแก้เร็วผลีผลามมันพังทั้งหมดระบบ เรากำลังสร้างระบบของเราให้มันแข็งแรงขึ้น นะครับก็เห็นได้ว่าไม่ว่าจะในเรื่องของโควิด -19 ในเรื่องของการบริหารเศรษฐกิจเราถึงแม้ว่ารายได้มันจะน้อยแต่เราพยายามจะดูแลทุกคนให้ได้มากที่สุดเท่าที่มีกำลังอยู่นะเราใช้มากเกินไประบบมันก็เสียหายล้มเหลววันนี้หลายอย่างผมรู้ว่าคือปัญหานั่นแหละนะ แม้ถ้าเราทำให้ได้เราก็ไม่มีจะมีหรือจะไม่ทำเข้าใจไหมวันนี้เศรษฐกิจโลกก็มีปัญหาหนึ่งคือโควิดสองคือสงครามการค้ามัน มีปัญหาข้างนอกมากซื้อไม่ซื้อ มันทำให้สินค้าส่งออกมันน้อยลงนะอันที่สามเรื่องอะไรอีกทำให้น้ำมันมีปัญหาเยอะบางวนค้าขายก็มีสงครามใช่ไหมเล่ามันเคยเกิดรัฐบาลไหนไหมเล่ามีรัฐบาลผมเนี่ยมันเกิดครบสามอย่างเนี่ย เรียก <laughs> เขาเรียกครบเลยครบองค์สามเลย <laughs> นะ ก็น่าจะ คงไม่น่าจะมีอะไรอีกแล้วล่ะปัญหาที่สำคัญก็คือต้องคอยดู ปัญหาของเรากันเองเนาะอย่าให้มีปัญหาอีกแล้วกันมีประสบการณ์อยู่แล้วนี่มีบทเรียนอยู่แล้วไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะจ๊ะ นะ นี่เรื่องสนามบินก็ขยายไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอีก 2-3 เดือนได้เปิดแล้วไปขึ้นนะบ้างนะต้องเก็บตังค์ไว้ก่อนนะไปเที่ยวนะขึ้นเครื่องบินใช่ไหมก็นักท่องเที่ยวก็จะมาไม่ใช่ให้เราขึ้น จะให้นักท่องเที่ยวเขาขึ้นมาได้มาเที่ยวมันเตรียมพื้นที่ของเราให้ดีในเรื่องของท่องเที่ยวต่างๆท่องเที่ยวเชียงไว้ทำให้มันสะอาดสวยงามนะแล้วช่วยกันบอกปากต่อปากไปเนี่ยอย่างที่เนี่ยทำไมคนมาเป็นพันนะ ถูกไหมเพราะเราปากต่อปากเราพูดกันไปอะไรกันไปก็สิ่ง ทุกอย่างก็ความศรัทธาก็เกิดขึ้นเมื่อความศรัทธาเกิดขึ้นความสำเร็จสมหวังก็เกิดขึ้น นั่นนะคือหลักของพระพุทธศาสนาด้วยอะไรด้วย เราต้องมีจิตใจที่ดีมั่นคงบริสุทธิ์แล้วไม่รังแกใครไม่เบียดเบียนใครผมว่าแค่นี้เรามีความสุขแล้วล่ะแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันมาเองเขาเรียกกุศล นะจ๊ะ งบมาก็ตอนนี้ก็ลงไปที่จังหวัดนี่แสนกว่าล้านแล้วนะที่ผ่านมาเดี๋ยวผมดูย้อนไปหลายปีที่ผ่านมาปีนี้ก็หลายหมื่นอยู่ก็ทำเรื่องโครงสร้างพื้นฐานใช่ไหมหมายจากกันน้ำมันอาจจะไม่ถึงตัวเองแต่มันถึงภาพรวมของพื้นที่ก่อน นะมันก็ไม่ไปท่วมตรงอื่นวันนี้ก็ยังมีท่วมอยู่เลยเนี่ยโครงการยังคาอยู่เนี่ย นะก็ขออย่างเพียงเดียวว่า อะไรก็ตามที่ไม่ต้องทำแก้ปัญหาโดยส่วนรวมก็ต้องขอความร่วมมือประชาชนเรื่องอะไรการแสดงความคิดเห็นอะไรพวกนี้ใช่ไหมบางทีมันก็ติดที่ประชาชนก็ทำไม่ได้อีกนี่แหละแล้วใครว่าเราไม่เป็นประชาธิปไตยอ่ะนี่ประชาธิปไตยนะแบบนี้นะทำไม่ได้เยอะหลายอย่างเราไม่ว่าอะไรก็ไปคิดกันรู้แล้วกันอะไรที่เป็นผลกับส่วนรวมนั่นอันหนึ่งอะไรที่เป็นผลส่วนตนอีกอันหนึ่งเขาเรียกผลประโยชน์โดยตรงกับโดยอ้อมถ้าโดยตรงเลยทุกคนได้ไอ้หน่วยนี่ได้หลายครัวเรือนได้ก็ว่าไปนี่ก็เรียกตรงกับชอบใช่ไหมมันถึงตัวเองแต่นี่อย่าลืมว่าวันนี้ต้องไปรับที่ไกลไหมไม่ต้องแต่ก่อนลำบากนะใช้โทรศัพท์ไม่เป็นใช่ไหม วันนี้กดคล่องปื้อเลยนะ มายัง <laughs> แอปพลิเคชันแต่ก่อนเนี่ยโอ้โหใช่ไหมคุณแม่ใช่ไหม ต้องให้คนต้องให้กดให้จ้าง500เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเลยปื้อเลยจิ้มโทรศัพท์ แถมถามบอกทำไมช้าจัง กระทรวงเขาบอกมามีกระต่อมาครับทำไมช้าจังแล้วน้อยจังมากไปนิดอีกหน่อยได้ไหมอะไรเนี่ยนะก็คือนี่คือสิ่งที่รัฐบาลทำให้พวกเราคุ้นเคยกับเรื่องพวกนี้มันไม่ง่ายนะประเทศเราถือเป็นประเทศชั้นนำในอาเซียนนะในโลกก็ทำไปในเรื่องของการบริการ ทางแอปพลิเคชันเนี่ยทางอะไรพวกนี้ดิจิตอล นะถนนหนทางเราก็อันดับหนึ่งอันดับสองในอาเซียนอันดับหนึ่งคือสิงคโปร์เพราะเรามีตั้ง 3-4 แสนกิโลเมตรสิงคโปร์ประเทศแค่นี้เองเขาก็ทำได้มีคน5 ล้านเราซัดไป70 ล้านเนี่ยเนาะ เราก็ต้องโตแบบเราอะโตแบบ ค่อยๆโตไม่ใช่ผลีผามโตมันล้มทุกทีนะ แล้วก็ช่วยกันสอดส่องดูแลแล้วกันเรื่องใครทุจริตไม่ทุจริตเราบอกผมมาก็แล้วกันเนาะ ไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกผมก็รู้ทุกคนก็ไม่อยากให้เกิดใช่ไหม วันนี้ยืนยันมาในนามนายกนะจ๊ะเพราะมากับรัฐมนตรีหลายท่านแล้วมาพูดในเรื่องความก้าวหน้าแล้วสิ่งที่เราจะทำผมไม่สามารถจะมาอะไรได้ตอนนี้ผมทำไม่ได้เข้าใจไหมเนาะ โอเคนะ แม่สวัสดีจ้า สวัสดีนะ อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย อายุเท่าไหร่แล้ว อายุเท่าไหร่82แล้วโอ้ยังแข็งแรงยังสาวอยู่ด้วย ทุกคนนะจ๊ะ
ช่วย คือนายกไอ้ก็
แล้วทำงาน
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมาก อยาก สู้ค่ะ สู้นะคะสู้นะคะ หลาน เจ้าเดียวกันป่ะ พี่น้องกันค่ะ อ๋อนอกจากลูกกันลูกหลาน ทั้งสามคนน่ารักจัง
นายกสู้ๆนะคะ
สวยด้วย
รักนายกนะคะ
แม่อยู่ไหน แม่อยู่ไหนล่ะ บ้านอยู่ตรงนี้เนาะ ภาษาใต้ใช่ไหม
ถอยหลังมาอีกนิดไม่เป็นไร
มีอะไรก็บอกสอผู้แทน นะ ครับ
2 3ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้อภิบาลคุ้มครองคณะของพระท่านนายกรัฐมนตรีเดินทางโดยสวัสดิภาพครับ